สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CompleteTV ครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้นะฮะผมมี PC Case นะฮะอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจจาก Thermaltake นะครับในรุ่นของ Chaser A31 นะครับตัวนี้เป็นตัว Snow Edition นะฮะก็แน่นอนครับในส่วนของ Thermaltake นะครับถ้าเป็น Snow Edition แน่นอนสินค้านั้นต้องเป็นสีขาวครับซึ่งในรุ่นของตัวนี้นะฮะจะมีนี่ครับ ในส่วนของ internal USB 3.0 นะฮะก็จะเรียกได้ว่ามีมาให้อยู่ด้านบนเลยนะครับเป็น USB 3.0 นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูรอบๆกล่องกันดีกว่าโอเคนี่คือด้านหน้าทั้งหมดนะครับโลโก้ Thermaltake พร้อมชื่อรุ่นแล้วก็เป็นรูปตัวเคสนะฮะตัวนี้เคสโทนจะเป็นขาวตัดเล่นลูกลายกับฟ้านะฮะ นี่นะฮะก็จะเป็นค่าของสเปคต่างๆนะครับกับเคส Chaser A31 ตัวนี้นะฮะในส่วนของน้ำหนักนะฮะหลักๆก็เน้นที่น้ำหนักนะครับก็อยู่ที่ 6.5 กิโลนะครับซึ่งเรียกได้ว่า 6.5 กิโลเนี่ย เบาเลยทีเดียวนะครับ จริงๆเคสเราออกมาแล้ว <laughs> โอเคเราไปดูเคสพร้อมๆกันเลยดีกว่า
Liberation, the moral charade, and the causes of your sacred lie. Damnation, the moment
ครับผมนี่ก็คือเคสเจ้า Chaser A31 นะฮะรูปร่าง ดูอวบๆนะขาวอวบๆนะฮะดีไซน์โค้งๆนี่ฮะโลโก้ด้านหน้าครับ Thermaltake นะฮะด้านหน้าก็เป็นตะแกรงหมดเลยนะครับมีมาให้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ชั้นด้วยกันนี่ครับด้านบน นะฮะด้านบนก็จะมีในส่วนของเปิดปิดนะครับปุ่ม power นะครับปุ่ม restart นะครับมีในส่วนของไมค์นะครับแล้วก็แสดงสถานะ hard disk นะครับแล้วก็ในส่วนของ USB 3.0 2 พอร์ตครับ ด้านบนก็จะมีในช่องที่แบบ วางของนะฮะไว้วางของธรรมดานะครับ ด้านบนก็เป็นตะแกรงหมดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราดึงข้างหน้าดูหน่อยถอดได้นะฮะ โอเคนี่ครับด้านหน้าครับก็แถมพัดลมมาให้1ตัวนะครับเป็นขนาด12เซนติเมตรและยังติดตั้งเพิ่มได้อีก1ตัวนะครับ2ตัวเลย นี่ฮะด้านบนก็เป็นแผงวงจรนะครับด้านข้างครับเป็นแบบอะคริลิกเลยครับ เพื่อให้เห็นด้านในนะฮะ นี่เป็นอย่างนี้ โดยฝั่งครับ นี่ฮะด้านข้างก็ ฝั่งนี้จะเป็นแบบทึบไม่มีลายอะไรอยู่แล้วนะฮะมันเป็นทุกตัวเลย โอเคเรามาดูด้านหลังกันดีกว่านี่ครับช่องสำหรับติดตั้งพัดลมนะฮะก็แถมพัดลมมาให้ด้วยด้านใน1ตัวนะครับ ติดตั้งได้ขนาดเดียวนะ12เซนติเมตรพร้อมกับช่องต่อสายยางนะครับลอดสายยางออกมานะฮะของ water cooling นะครับสำหรับชุดน้ำนั่นเองในส่วนของช่อง PCI นะครับให้มาทั้งหมด7ช่องด้วยกันนะครับ และในส่วนของนี่ด้านล่างก็จะเป็นในช่องของการติดตั้ง power supply นั่นเองพร้อมกับแผ่นกรองฝุ่นนะครับ นี่ถอดล้างง่าย ในด้านล่างครับ นี่ ปึ๊บจะมีฐานมาให้นะครับเป็นพลาสติกนะครับทั้งดุ้นเลย โอเคเราไปดูด้านในกันดีกว่า ด้านในครับ ลักษณะของน็อต จะไม่หลุดออกมานะ จะอยู่แค่นี้ ก็กันน็อตหายได้นะครับ นี่ เปิดออกมาปึ๊บ นี่นะครับก็ ดีไซน์ของเขาเพื่อไม่ให้น็อตหายนะครับจะอยู่ติดอย่างนี้ไม่หลุด ก็ล็อกไว้เลยอะ <laughs> ของที่แถมมาให้เดี๋ยวเรามาแกะดูก่อน ที่แถมมานะครับเห็นหลักๆก็น็อตสกรูต่างๆนะครับพร้อมกับถาดสำหรับติดตั้งฮาร์ดดิสก์นะครับที่ไดเบย์ 5.25 นั่นเองนะครับด้านบนนี้นะฮะ นี่ครับไดเบย์ขนาด 5.25 นะครับก็จะให้มาอยู่ 3 ช่องด้วยกันนะฮะ สามารถกดปุ่มเพื่อ ปลดล็อกได้นะครับ นี่ฮะที่ติดตั้งฮาร์ดดิสก์ให้มาถึง 6 ชุดด้วยกันและที่สำคัญนี่ครับสามารถดึงออกได้นะครับขันน็อตออกมา ก็ให้มาทั้งหมด6ชุด นี่ฮะสามารถถอดได้ไหมฮะ ถอดได้แค่ชั้นเดียว นะครับชั้นล่างถอดไม่ได้เหมาะสำหรับคนที่ใช้การ์ดจอที่ยาวนะฮะยาวมาถึงนี่ก็ต้องถอดได้นะฮะแต่ก็แน่นอนครับถ้าถอดได้ก็ต้องเสียพื้นที่ฮาร์ดดิสก์ไปนะฮะ3ช่องด้วยกันนะครับเรามาดูด้านล่างกันดีกว่า ด้านล่างก็ที่แน่ครับสำหรับติดตั้ง power supply นั่นเองแล้วก็ยังมีในส่วนของการตั้งพัดลมเพิ่มเติมนะฮะขนาด 12 เซนติเมตรได้อีก1ตัวด้วยครับมาดูต่อด้านหลังครับนี่ฮะแถมพัดลมมาให้1ตัวนะครับเป็นแบบ Blue LED นั่นเองนะฮะ ด้านบนครับ ด้านบนจะสามารถติดตั้งพัดลมเพิ่มเติมได้นะครับ2ตัวด้วยกันนะฮะโอเคเดี๋ยวเราถอดด้านบนโชว์เลย ปุ๊บ นี่นะครับติดตั้งพัดลมเพิ่มเติมได้นะครับ นี่เรามาดูในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับสายไฟที่อยู่ในเคส Internal USB 3.0 ก็ต้องมีในพอร์ตที่สำหรับเชื่อมต่อกับเมนบอร์ดนั่นเองนะฮะ แล้วก็สาย power reset ต่างๆนะครับมาเป็น pair เลย มาเป็นสาย pair ติดกันเลย ต่อไปครับนี่ HD Audio แล้วก็สาย 3 pin สำหรับพัดลมด้านหน้า โอเคเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าที่เก็บสายแน่นอน เราต้องห่วงเรื่องที่เก็บสายด้วย มีอะไรบ้าง ด้านหลังครับ ก็เรียกได้ว่ามีช่องสำหรับเก็บสายได้อยู่นะ แต่ว่าถ้าเป็นเส้นหนาๆพวกสาย 24 พินอาจจะ คับนิดนึงนะฮะแต่ว่า ด้วยฝาข้างเขาดีไซน์มาตีโป่งอย่างเงี้ยฮะ ก็แน่นอนครับมีพื้นที่เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะฮะ และที่สำคัญครับในปัจจุบันนะฮะ power supply ที่ออกมาใหม่ๆนะครับก็เป็นแบบสายแบนหมดแล้วนะฮะก็เป็นเคเบิลสบายๆเลยก็สามารถติดตั้งง่ายแล้วก็สวยงามอีกด้วยนะฮะ
I can mention this
และนี่ก็คือทั้งหมดนะฮะของ Chaser A31 จาก Thermaltake นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะฮะก็ลองไปดูนะครับ ตัวจริงได้ที่ร้านตัวแทนจำหน่ายเลยนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้นะฮะผมต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงผมฝากเว็บไซต์ด้วยนะฮะ www.complete-tv.com นะครับ และผมขอฝากแฟนเพจด้วยนะฮะที่ facebook/completeproduction นะฮะไปกดไลค์กันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
When it's falling like we fall in love now.